สวัสดีค่ะ ครูพอลลี่มาแล้วนะคะ ร่าเริงเบิกบาน
เก่งเหมือนอย่างนกอย่างนี้สิใช่เลยจ้า
นี่ใช่เลยจ้า ว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้นี่มันใช่เลย
ว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้นี่มันใช่เลย
ครึ่งครึ่งกลางกลางมันเป็ดไม่แซงจงเบย
ว่ายน้ำก็ดูเฉยๆบินก็ไม่เคยไปถึงไหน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 รู้แล้วรู้ให้จริงอะ
ไปถึงไหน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  รู้ให้จริงอะวิ่งต้องวิ่งให้เก่งอะ
ถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักอยู่แค่ในซอยถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆ
ไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา
อยากแต่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไป
ไปแล้วกันเร็วมา
ตามโลกเขาให้ทันว่ายน้ำได้เก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปท้ายท่าดังนกบิน
ที่ตกยานเร็วนะที่ตกยาน
อันมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันต้องกิน อยู่ขวางหูขวางตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่
มาแล้วค่ะครูพอลลี่มาแล้วมา วันนี้นะคะครูอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนะคะเลยมาเร็วกว่าปกตินิดนึง
เก่งเหมือนอย่างนกอย่างนี้สิใช่เลยจ้า
ว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้นี่มันใช่เลย
ครึ่งครึ่งกลางกลางเหมือนเป็ดแม่แสงจุงเบย
ว่ายน้ำก็ดูเฉยๆบินก็ไม่เคยไปถึงไหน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 
ไหน
รู้แล้วรู้ให้จริงนะ
วิ่งต้องวิ่งให้เก่งถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเลงอยู่แค่ในซอยถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆ
ไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา
อยากแม่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมาตามโลกเขาให้ทันว่ายน้ำได้เก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปท้ายท่าดังนกบิน ที่ตกยาและ
สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านจ้า
อันมันน่ารำคาญ
ครูพอลลี่อยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนะคะวันนี้
อยู่ขวางหูขวางตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะถีบให้ตก
มาเที่ยวนะคะ เราเจอกันเร็วนิดนึงเนาะ เพราะว่า สวัสดีค่ะเพราะว่าบ้านนอกต่างจังหวัดนะคะมันจะมืดเร็วนะคะดังนั้นคือเราต้องรีบนะคะ เราต้องรีบไลฟ์ตอนนี้เลยนะคะมาผิดเวลานิดนึงนะคะแต่ก็ ใครที่เข้ามาคุณก็โชคดีหนักมากนะจ๊ะทุกคนจ้า สวัสดีหลานแต้มจ้า วันนี้กับหัวข้อนะคะสั่งจิตให้รวยครูสิตาช่วยได้นะคะ Day 12 แล้ว โอเค มาจ้ามหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ โอเคนะคะ ใครที่ได้ตามกันอยู่เนาะ ใครที่ตามกันอยู่นะจ๊ะสำหรับกฎแรงดูดกฎจักรวาลเนาะวันนี้นะคะในหัวข้อกฎแรงดูดกฎจักรวาล Day 12 แล้วนะคะสั่งจิตให้รวยครูสิตาช่วยได้เนาะใครที่ติดตามกันอยู่คุณก็จะรู้แล้วนะคะว่ากฎแรงดูดกฎจักรวาลเขาใช้งานกันยังไงนะจ๊ะทุกคนจ๋า โอเคนะคะภาพชัดเสียงชัดนะคะ แน่นอนที่สุดว่าเนาะ ใครที่เป็นคนที่อยากที่จะศึกษาหาความรู้อยากจะรู้ว่าความสำเร็จของชีวิตแท้ที่จริงแล้วมันมีทางลัดนั่นเองนะจ๊ะทุกคนค่ะมันมีทางลัดเนาะมันมีทางลัดว่าคุณอยากที่จะสำเร็จในชีวิตให้รวดเร็วทันใจขนาดไหนคุณก็จะต้องอนุญาตให้ตัวเองเปิดหูเปิดตาเปิดใจนะคะเปิดหูเปิดตาเปิดใจมารับรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลว่ามันเป็นอย่างไงกันแน่มันคืออะไรกันหรือนะคะถ้าใครคนไหนที่คุณอยากจะรู้จักนะคุณสามารถที่จะไปตามดูได้เลยนะคะใน The Secret เนาะ Neuron นะคะ และ มหากาพย์21 วันของแม่ครูสิตานั่นเองนะจ๊ะทุกคนค่ะเนาะใครคนไหนที่คุณอยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมเขาพูดกันเยอะแยะจังเลยกฎแรงดูดกฎจักรวาลมันคืออะไรกันหรือนะคะ ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะเมื่อกี้นี้ทั้งที่ตอนนี้นะคะทุกคนจากบ้านครูเพอรี่เนาะคือแบบว่าฝนตกแรงมากๆเลยเนาะฝนตกตลอดเลยเนาะดังนั้นคือแบบว่าขนาดครูก็เพิ่งจะเอ็กซ์ไซส์ไปนิดเดียวเองเนาะอากาศร้อนมากๆแล้วนะคะเพราะว่านะคะเราเอ็กซ์ไซส์แล้วนั่นเองแล้วก็คือได้พลังนั่นเองนะจ๊ะทุกคนอะโอเคนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะวันนี้เราจะเริ่มกันเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนที่สุดว่า FC ครูเพอรี่และนะคะหลายๆคนที่มาแอบเรียนตามเรียนหรือแอบเรียนแบบว่าไม่ทักไม่ทายกันเลยก็มีเยอะแยะมากมายเนาะทักทายกันได้นะคะครูฉีดยาแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้ะโอเคนะดังนั้นวันนี้นะคะครูอยากที่จะมาแบ่งปันทุกคนในนะคะสั่งจิตให้รวยครูสิตาช่วยได้นะจ๊ะทุกคนค่ะ วันนี้กับ Day 12 นะคะกับ Day 12 ครูเพอรี่ตื่นรู้มากๆนะคะครูตื่นรู้มากๆเลยนะคะจากการที่ได้เรียนรู้กับแม่ครูสิตาเนาะเรายิ่งตื่นรู้เรารู้มากขึ้นเรารู้เพิ่มขึ้นมันทำให้เรานั้นดึงดูดอะไรได้เยอะขึ้นมันทำให้เรานั้นเสกสร้างอะไรได้เยอะขึ้นนะคะวันนี้นะครูจะมากล่าวสั้นๆครูจะมาแบ่งปันสั้นๆนะคะถ้าใครที่คุณอยากจะรู้คุณสามารถที่จะไปตามดูได้เลยในแม่ครูสิตานะคะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะในกฎแรงดูดกฎจักรวาลเนาะในนั้นคุณจะได้ดูเวอร์ชั่นเต็มๆที่พูดเกี่ยวกับกฎแรงดูดแบบเต็มๆเลยแรงชัดจัดเต็ม Full HD ว่ามันเป็นยังไงนะคะคุณไปดูได้ในนั้นเลยนะจ๊ะทุกคนจ้ะ โอเคเนาะสิ่งที่ครูเพอร์รี่ตื่นรู้วันนี้นะคะอยากจะมาแบ่งปันทุกคนนั่นก็คือเนาะวันเมื่อคืนนะคะ Day 12 ที่แม่ครูเขาพูดถึงเนาะ เขาจะพูดถึงเกี่ยวกับว่านะคะเขาจะพูดถึงว่านะคะ หลายๆคนที่ใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลหลายๆคนจะตกหลุมโลภค่ะ จะตกหลุมความโลภและโดนจักรวาลเอาคืนคุณรู้ไหมคะว่าเกิดจากอะไรนะคะทุกคนจ๋าทุกคนรู้ไหมว่าเกิดจากอะไรนะคะเมื่อระยะหนึ่งระยะแรกๆที่คุณใช้มันไปนะครูเพอร์รี่เองนะคะระยะแรกๆเมื่อก่อนเราก็เป็นเหมือนกันเราโคตรตื่นรู้มากๆเลยอุ้ยมันจริงนี่หว่า มันจริงนี่หว่าที่ว่าเราตกหลุมโลภมันมีนะคะทุกคนครูเพอร์รี่จะมาบอกย่อๆวันนี้คืออะไรเนาะ ครูเองนะคะจากคนที่ทำงานมาเยอะแยะมากมายนะคะเยอะแยะมากมายแต่ครูโคตรเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งเลยที่แบบว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะแต่เรามีพ่อมีแม่ที่คอยแบบ ครูเลี้ยงลูกมาเองนะคะครูเลี้ยงลูกมาเองแล้วก็มีพ่อแม่ช่วยดูแลเนาะแล้วครูก็ส่งเงินตลอดนะคะแต่ครูโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่านะคะลูกของครูอะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่กับเขาเราจะอยู่คนละที่แต่ลูกของครูเขาเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆเขารู้ว่าแม่เขาทำอะไรอยู่เขารู้ว่า แม่เขาอะ เป็นคนยังไงเนาะเขาเป็นเด็กฉลาดอะค่ะทุกคนครูซึ่งครูแบบว่าประทับใจมากๆตรงนี้ที่ตื่นรู้ตรงนี้มากๆเลยว่าเฮ้ยเราก็โคตรแบบว่ามีความโชคดีมากๆเลยพ่อแม่ครูเลี้ยงดูลูกครูมานะคะ และครูก็ได้ทำงานเลี้ยงดูส่งเสียเขาจนตอนนี้เขาก็อายุ14แล้วเนาะ นะคะโอเคนะคะวันนี้เนาะครูก็เลยได้มาเยี่ยมเขาที่ต่างจังหวัดเนาะโอเคเข้าเรื่องนะคะ ครูเองจากคนที่ใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลมาและอันดับแรกๆที่เราดึงดูดได้เราดึงดูดได้เยอะเหมือนกันนะคะทุกคนเสร็จแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่เราตกหลุมอะไรนะคะทุกคนค่ะวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลเสร็จแล้วไปสักพักหนึ่งอันดับแรกๆพักแรกๆที่คุณใช้อ่ะคุณรู้สึกว่าคุณดึงดูดได้ดีมากเลยเงินเข้าเยอะมากเลยเนาะคุณจะสั่งงานอะไรคุณก็สั่งงานได้หมดเลย คุณจะดูดอะไรคุณจะเอาเงินเท่าไหร่เข้าบัญชีคุณคุณทำได้หมดเลยเสร็จแล้วมาระยะหนึ่งคุณรู้สึกว่าเหมือนคุณจะดึงดูดไม่ได้คุณรู้ไหมคะ วันนี้กลับไปเช็คที่จิตตัวเองวันนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะเริ่มดึงดูดไม่ได้แล้ววันนี้คุณกลับไปเช็คที่จิตตัวเองนะจ๊ะกลับไปเช็คที่จิตตัวเองว่าฉันตกหลุมอะไรอยู่หรือเปล่า หลุมที่ครูจะพูดถึงวันนี้นะครูตื่นรู้มากๆที่แม่ครูสิตาเขาพูดถึงเมื่อคืนนะ นั่นก็คือนะคะทุกคนจ๋า หลุมความโลภหลุมความ แบบ หลุมความขี้เหนียวหลุมความที่แบบว่าคุณได้มาแล้วอ่ะ คุณไม่รู้จักแจกจ่ายคุณไม่รู้จักให้ออกไปคุณได้จิตของคุณมีแต่จะเอาจิตของคุณมีแต่จะอยากได้เพิ่มขึ้น จิตของคุณเมื่อคุณได้ออเดอร์เยอะแยะมากมายแล้วคุณได้ยอดขายเยอะแยะมากมายแล้วคุณได้เงินเข้ามาแบบฟรีๆทั้งนั้นเลยเนาะ แต่จิตของคุณนั้นมีแต่จะอยากได้อีกอยากได้อีกอยากได้เพิ่มอีก เสร็จแล้วคุณลืมสัจจะวาจานะคะคุณลืมสัจจะวาจาที่คุณให้เอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสัจจะวาจากับตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าเมื่อคุณได้ยอดขายเท่านี้คุณได้ยอดขาย10,000 100,000 1 ล้านคุณจะทำบุญ 10% หรืออะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้วนะวันนี้ คุณได้จนคุณลืมนะคะคุณได้เสร็จแล้วจิตคุณมีแต่จะเอาอีกเอาอีกเอาอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีก แต่คุณไม่มีการที่จะให้ออกไป และไม่ได้สำนึกรู้คุณในจำนวนเงินที่มันเข้ามา คุณไม่เคยแม้กระทั่งจะขอบคุณเขาที่เขาเข้ามาให้คุณนั้นได้มีชีวิตที่ดีที่เขาเข้ามาให้คุณนั้นได้ใช้จับจ่ายใช้สอยได้แบบโคตรสบายเลยสวัสดีคุณจิราพรจ้าสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านค่ะครูพลีมาแบ่งปันนะคะเนาะสั่งจิตให้รวยครูสิตาช่วยได้เนาะ เสร็จแล้วจิตคุณมีแต่จะเอาจิตคุณไม่เคยสำนึกรู้คุณเลยแม้กระทั่งจำนวนเงิน1 บาท5 บาทที่เราไปเดินเจอแม้กระทั่งเราไปเดินเดินเดินไปที่ถนนเราเจอเงิน5 บาท10 บาทหรือว่าเราใช้จ่ายเงินออกไปแม้กระทั่งมันจะเป็นเงินจำนวนน้อยนิดหรือมันจะเป็นจำนวนเงินเยอะแยะมากมายหรือมันเป็นเงินที่เข้ามาในบัญชีของคุณอะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาค่ะทุกคนมันเข้ามาที่จิตใต้สำนึกของเราเพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราเรามีความมากมายเรามีความเหลือเฟือขนาดไหนนะคะ วันนี้เนาะถ้าเราอยากที่จะได้จำนวนเงินเยอะๆเราจงไปให้เหนือเงิน เราจงไปให้เหนือจำนวนเงินเราจะไม่มานั่งคิดว่าอุ้ยถ้าสมมติว่าฉันขายน้ำหอมได้5 ขวดมันจะเป็นกำไรเท่าไหร่นะคุณจะมานั่งคิดกำไรคุณจะมานั่งคิดนั่นคือจิตคุณไม่เหลือเฟือแล้วค่ะทุกคนจิตคุณแอบแวบจิตคุณแอบติดหลุมความโลภนะคะดังนั้นคือกลับมาเช็คที่จิตเราว่าวันนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณเริ่มดึงดูดไม่ได้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณตกหลุมอะไรอยู่หรือเปล่าคุณตกหลุมไม่ได้สำนึกรู้คุณหรือว่าคุณตกหลุมความโลภที่ว่าคุณได้มาแล้วแล้วคุณไม่ได้แจกจ่ายไม่ได้ทำบุญออกไปเลยนะคะ วันนี้เนาะซึ่งแม่ครูสิตาเขาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะครูจะเล่าให้ฟัง มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาได้เงินมา7 เดือน100 ล้านอะ เสร็จแล้วเขาก็ทำบุญเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองเนาะเสร็จแล้วทีนี้เขาก็เลยโดนจักรวาลเอาคืนนะคะทุกคนจ๋าเขาโดนจักรวาลเอาคืนโดยการที่เอเซนนา นะคะ17 ล้านเลยทีเดียวเชียวนะทุกคนที่เขาสูญเสียไปเนาะดังนั้นคือแม่ครูสิตาเขาเลยมานึกขึ้นได้ว่าอ๋อ แท้ที่จริงแล้วเราได้มาฟรีๆทั้งนั้นเลยทุกสิ่งทุกอย่างเราได้มาฟรีๆทั้งนั้นเลยดังนั้นทำไมเราจะให้คืนคุณแผ่นดินเราจะคืนให้จักรวาลแผ่นบนโลกใบนี้จักรวาลแห่งนี้ไปไม่ได้มั่งเพราะเราก็ได้มาฟรีๆถูกต้องไหมคะ สวัสดีคุณหนูนาค่ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านใครที่ได้เข้ามาคุณก็โชคดีหนักมากเนาะ วันนี้ครูพอลลี่อยู่ที่บ้านนะคะมาแบ่งปันทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคนทุกคนตื่นรู้เลยไหม ว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้วทำไมฉันถึงดึงดูดไม่ได้ที่แท้คือแบบ ประทับใจครูมากเมื่อคืน เมื่อคืนเหรอคะ เมื่อคืนอะไรเหรอคะ คุณหนูนะ โอเคนะคะ เขียนมาคุยกันได้นะคะเขียนมาคุยกันได้นะ เขียนมาคุยกันได้นะเพราะว่าบางทีครูพลี่คือแบบ ตอบไปเยอะคีแพงที่สุดเย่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 นะคะทุกคนวันนี้กลับมาเช็คที่จิตคุณนะคะว่า เอ๊ะทำไมฉันเริ่มดึงดูดไม่ได้ทำไมฉันเริ่มขายไม่ได้นะคะ กลับมาเช็คที่จิตคุณว่า ฉันติดหลุมความโลภอยู่หรือเปล่าฉันติดหลุมความที่ว่าใจมันมีแต่จะเอาใจมันมีแต่ กูจะเอาอีกอะแต่ว่าใจมันแบบว่าอะไรนะไม่รู้จักแบ่งปันออกไปเนาะตื่นรู้สุดๆเย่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 ดีใจกับคุณหนูนานะคะทุกคนค่ะดังนั้นเนาะ กลับมาเช็คที่จิตของเราครูสิตาอ๋อเย่เย่เย่โอเคค่ะ ใช่ค่ะตื่นรู้สุดๆเหมือนกันนะคะตื่นรู้มากๆเลยกับแม่ครูสิตาไลฟ์เมื่อคืนคือมันทำให้บางทีบางอย่างนะคะทุกคนจ๋าบางทีบางอย่างเรามองข้ามมันไปเนาะ บางอย่างเรามองข้ามมันไปแม้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะเราคาดไม่ถึงด้วยซ้ำเนาะ เราคาดไม่ถึงด้วยซ้ำเลยว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ มันมีแบบที่ว่านะคะทุกคนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ได้มาฟรีๆเราได้มาฟรีๆก็จริงค่ะเราได้มาฟรีๆเพราะว่าเราดึงดูดได้แต่เราจะต้องมีการคืนคุณแผ่นดินคืนคุณให้กับจักรวาลออกไปด้วยเพื่อที่ว่ามันจะมีทั้งการให้มันจะมีทั้งการรับมันจะมีทั้งการแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้สมดุลกันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้เป็นองค์ประกอบที่ คือมัน balance กันหมดเลยบนโลกใบนี้ค่ะทุกคนมันจะไม่มีการที่ว่าคุณจะเอาอย่างเดียวแล้วคุณไม่มีการให้ออกไปเลยคุณก็จะ มันก็เหมือนกับ ง่ายๆคือถ้าเรากินอะไรใช่ไหม <laughs> ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าเรากินอะไรเข้าไปเสร็จแล้วเราไม่มีการระบายออกหรือเราไม่มีการถ่ายเทออกเลยใช่ไหม <laughs> มันก็คุณจะอยู่ได้ไหมนะคะคุณก็อืดตาย <laughs> ครูบาลีเป็นคนตลกนะคะ ครูจะพูดตรงๆแบบนี้เลยนะทุกคนมันก็ท้องอืดตายถูกต้องไหมถ้าคุณแบบว่ากินเข้าไปอย่างเดียวยัดยัดยัดอมใช้คำนี้เลยนะ <laughs> คุณกินเข้าไปอย่างเดียวนะคะสภาฟาร์มเข้าไปอย่างเดียวเสร็จแล้วคุณไม่มีการระบาย มันก็อยู่ไม่ได้นะคะดังนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสมดุลให้มันสมดุลกันเราและนะคะถ้าคุณอยากที่จะดึงดูดอะไรให้ได้เยอะๆคุณก็มีการอธิษฐานจิตอธิษฐานจิตเสร็จแล้วว่าสมมุติว่าถ้าฉันได้ยอดขาย10,000หรือ100,000นะหรือว่าถ้าฉันปิด super VIP ได้ฉันจะทำบุญ10,000เดือนละ10,000หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะอธิษฐานจิตแน่นอนที่สุดว่าจักรวาลเขาให้เรามากกว่าที่เราขอเสมออยู่แล้วดังนั้นเมื่อเราได้มาแล้วนะคะอย่าลืม คุณอย่าลืมสัจจวาจาคำอธิษฐานของคุณ แม้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเองเราจะมองไม่เห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือไม่มีจริงแต่ทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่แล้วแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นเขาคอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลสนับสนุนเราอยู่แล้วคุณอย่าลืมสัจจวาจาของคุณ นะคะอย่าลืมสัจจวาจาอย่าลืม ว่าเราเคยพูดอะไรไว้เราอย่าลืมว่าเราเคยสัญญาอะไรกับใครคนที่นะคะซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจนะคะคนที่กตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณนะคะพวกเนี้ย เหล่านี้ค่ะ ความคิดเหล่านี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันได้มาง่ายๆมากๆเลยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเขาเกื้อกูลสนับสนุนคุณอยู่แล้วถ้าคุณมีสิ่งเหล่านี้ในตัวนะคะถ้าเราได้พูดออกไปแล้วเราจะต้องมีสัจจะวาจาเราต้องซื่อสัตย์แม้กระทั่งกับตัวเราเองกับคนรอบข้างกับโลกใบนี้กับทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซื่อสัตย์และกตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณนะคะสำนึกรู้คุณทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้มา บางคนเผลอเลอบางคนลืมไปเลยด้วยซ้ำบ้า บางคนเนาะบางคนอาจจะมีคนโอนตังให้หรืออะไรประมาณนี้หรือจะมีได้เงินมาแบบฟรีๆได้เงินมาแบบว่า ก็โอเคมันเป็นหน้าที่หรือว่าอะไรประมาณนี้นั่นคือคุณนะคะคุณจะติดหลุมชินชาด้วยนะคะทุกคนค่ะคุณจะตกหลุมชินชาติดหลุมความโลภและอะไรใดๆก็แล้วแต่นะเราจงเช็คตัวเราเองตลอดเวลาว่าถ้าสมมติว่ามัน มีเหตุการณ์ที่แบบว่ามันไม่ได้ดั่งที่เราเคยเสกได้แรกๆที่เราเคยเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดเราเสกได้โคตรดีเลย ให้คุณกลับมาเช็คที่จิตคุณว่าคุณติดหลุมความโลภติดหลุมความชินชาติดหลุมการที่ว่าออกมาให้มาแบ่งปันหรืออะไรประมาณนี้ก็เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าออกมาให้ก็ให้ไปทำตามหน้าที่แต่เราไม่ได้ให้ด้วยจิตบริสุทธิ์ของเรานะคะ อันนั้นจักรวาลเราโกหกจักรวาลไม่ได้นะคะทุกคนจ๋าเราโกหกจักรวาลไม่ได้นะเพราะจักรวาลเขาไม่ได้คุยกับเราที่คำพูดเขาคุยกับเราที่ความรู้สึกของเรา เราไม่สามารถโกหกเขาได้เลยเขารู้ดีอยู่แล้วว่าเราคิดอะไรอยู่เขารู้ดีอยู่แล้วว่าเราต้องการอะไรที่แท้จริงของเรานะคะ ดังนั้นนะจ๊ะทุกคนคะเมื่ออธิษฐานจิตแล้ว เงินที่คุณได้มาทุกบาททุกสตางค์สินค้าที่คุณขายได้อย่าลืมเอาไปทำบุญ 10% หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เราคิดอยากจะทำบุญที่เราคุณจะต้องทำบุญและให้โลกนี้ออกไปนะคะและสิ่งที่มันสำคัญมากๆเลยคือการให้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ของเราและนะคะ ให้ออกไปให้ด้วยให้ปัญญาให้สติปัญญากับผู้คน นะคะไม่ใช่ว่าเราสงสารเขานะเราก็ให้เงินเขาเราคอยให้เงินเขาเป็นบางคนที่แบบว่าเราสงสารอะไรเงี้ยเนาะ อย่างครูเพอร์รี่เองก็เป็นเหมือนกันนะครูจะเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ครูจะให้ คือครูจะเลี้ยงดูครอบครัวมาตลอดนะคะ ส่งให้พ่อให้แม่เนาะจนตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะพ่อแม่นี่อยู่บนรูปข้างหลังครูนี่นะคะ ตั้งแต่ที่ครูเรียนจบม.3 นะคะอายุถ้าเราได้ส่งจริงๆก็คือประมาณอายุ 19 20 เนาะ20ครูส่งตลอดนะคะเป็นระยะเวลา20 ปีมีเท่าไหร่เราก็ให้เท่านั้นนะคะมีเท่าไหร่เราก็ให้แล้วก็เลี้ยงดูมาตลอดดังนั้นคือนะ อันนี้มันจะเป็นคุณงามความดีที่เรามีอยู่แล้วนะคะครูส่งพ่อแม่ตลอดเขาเลี้ยงดูลูกของครูด้วยนะจนตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วค่ะเขาไปแล้วเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะแต่ครูก็ยังคือแบบเราจะต้องรู้ว่าเรายังมีคุณงามความดีอะไรอันนี้เราจะต้อง มั่นใจตัวเราเองด้วยว่าสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาเราอยู่แล้วนะคะทุกคนจ๋าสุดยอดเลยแย่นะคะทุกคน เนาะดังนั้นคือคุณอย่าลืมนะคะกตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณให้ได้ให้ปัญญาให้ความรู้อย่าไปให้เงินให้ทองเพราะอะไรนะคะให้เงินให้ทองให้ไปเขาไม่ได้สำนึกรู้คุณเขาให้เขายิ่งให้เขาไปเขาก็ยิ่งอยากจะได้เพิ่มเขาไม่รู้ว่าอย่าไปสอนเขาในวิธีที่แบบว่าให้ปลาเรียบร้อยจงสอนวิธีที่เขา จับปลาให้เป็นอย่างที่แม่ครูสิตาเขาสอนเรามานะคะทุกคำสอนของแม่ครูสิตาโคตรสุดยอดมากๆนะคะทุกคนดังนั้นคือนะเอาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กตลอดเวลาและให้เป็นนะคะแบ่งปันให้เป็นรับให้เป็นด้วย ให้เป็นผู้ให้ที่ดีและเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมด้วยและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาเราจงแบ่งไปทำบุญ 10% มันจะทำให้ธุรกิจการงานของเราและทุกสรรพสิ่ง มันจะ สมดุลแล้วมันจะแบบมันจะมีแต่สิ่งดีๆไหลมาเทมานะทุกคนค่ะนะคะดังนั้นมั่นใจในคุณงามความดีของคุณไปต่อเสมอนะคะสั่งจิตให้รวยครูสตาช่วยได้คุณจะสั่งจิตให้ตัวคุณเองร่ำรวยขนาดไหนคุณสั่งไปเลยสั่งด้วยความเชื่อมั่นและมั่นใจสั่งด้วยคุณงามความดีของคุณสั่งด้วย จิตที่บริสุทธิ์ของคุณว่าคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหนคุณอยากจะร่ำรวยขนาดไหนนะคะสั่งออกไปและมั่นใจในตัวเองเชื่อใจและวางใจในจักรวาลนะจ๊ะทุกคนค่ะเชื่อใจและวางใจในจักรวาลเสมออย่าลังเลสงสัยนะคะเชื่อใจวางใจไปเลยว่าเราทำได้อยู่แล้วเรามีคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนเราอยู่แล้วเพราะเรามีคุณงามความดีเพราะเราไม่เคยไปคิดร้ายกับใครนะคะเราไม่เคยไปคิดร้ายกับใครไม่เคยไปฆ่าใคร <laughs> นะคะ หรือใดๆก็แล้วแต่นะคะมั่นใจไปเลยนะคะและทุกบาททุกสตางค์แบ่งทำบุญอยากที่จะสำเร็จให้ไวๆอยากที่จะมีเงินเก็บเร็วๆคุณก็จะต้องทำซิกจาด้วยสวัสดีครูพี่แก้วตาจ้าครูพี่แก้วตาคนสวย ขอบคุณมากค่ะ นะคะสั่งจิตตัวคุณเองไปเลยอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะคะและเหนือสิ่งอื่นใดคือนะคะเชื่อใจและวางใจในจักรวาลเชื่อมั่นในคุณงามความดีของคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ง่ายๆสบายๆนะจ๊ะทุกคนค่ะนะคะอย่าลืมทำบุญทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อให้สมดุลในชีวิตมันเกิดขึ้นง่ายๆสบายๆ 10% หรือทำซิกจาหรือทำอะไรก็ได้เราจะได้แบ่งเงินแจกจ่ายได้แบบว่า คือมันจะมีส่วนที่ใช้และส่วนที่เก็บและส่วนที่ทำบุญด้วยมันจะได้ง่ายๆสบายๆมันจะทำให้เรานั้นมีเงินเก็บเร็วขึ้นแล้วมันจะทำให้เราสำเร็จเร็วขึ้นนะจ๊ะเงินแม้แต่กี่บาทก็แล้วแต่เราสามารถทำซิกจาได้แม่ครูสิตาเขาทำ8จาแล้วเนาะตอนนี้นะคะ ดังนั้นนะจ๊ะทุกคนค่ะวันนี้ครูพอดีมาสั้นๆเนาะจบแล้วนะคะง่ายๆก็คือสิ่งที่คุณจะเอาไปเรียนรู้นะคะนั่นก็คือคุณจะต้องนะคะ สำนึกรู้คุณเห็นคุณค่า กับเงินทุกบาททุกสตางค์เห็นคุณค่ากับตัวเราเห็นคุณค่ากับสถานที่ที่เราอยู่เห็นคุณค่ากับบ้านเห็นคุณค่ากับสิ่งแวดล้อมการดำรงอยู่ในชีวิตของเราทุกสรรพสิ่งอย่าลืมที่จะสำนึกรู้คุณเขานะคะ และทำบุญสม่ำเสมอ 10% นะจ๊ะทุกคนจ๋าโอเคนะคะง่ายสบายๆสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งไปด้วยกันนะจ๊ะใครเจอครูเพอร์รี่โคตรโชคดีหนักมากนะคะสั่งจิตให้รวยครูสิตาช่วยได้แล้ววันหลังเจอกันค่ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ Love you ขอบคุณมหาเศรษฐีทุกท่านจ้า